ทุกท่านครับมาพบกับพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูคู่พี่ นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์ผลล้ำงานก่อนล่ำยังฮักอ้ายบอ
จำได้บ่ อายถามว่าจำได้ บ่ คนที่เจ้าให้รอ มันตามมาขอฟังความใน ใจ สัญญาสองเราหมดอายุลงแล้วหรือไร เจ้าดูเปลี่ยนไป ปล่อยให้อายเหงาใจฝ่ายเดียว เจ้าดูเปลี่ยนไป ปล่อยให้อายเหงาใจ ฝ่ายเดียว สวัสดีครับ เห็นแววรักเหี่ยวอายจะเที่ยวมาตามหาเจ้า อยากถามผู้สาวว่าฮักเขาคือเก่าบ่นอคบกันนานไปเป็นจังเลยเปลี่ยนไปแท้นอ ลืมมันแล้วบ่กับมอซอที่รอมานาน ลืมคำมันจะลืมความฝันจองเฮาแล้วบ่อุ่นลืมคำมันจะลืมความฝันจองเฮาแล้วบ่อุ่นมีไปสูนหัวใจแล้วบ่จังหาขอแต่ทางเดือนละครั้งที่เคยน่าสบตาไปไปมามาที่รักข้าวบ่มีใด สัญญาใจหมดความหมายถ้าใจคนเปลี่ยน หรือมีคนเวียนถ้าเจ้าเขียนสัญญาหน้าใหม่หรือเป็นอย่างน้อคือบอกคือเก่ากับอายช่วยอธิบายอยากฟังจากปากคนดีตั้งตากีมีอย่างก็คอยเว้าต่อมือถือจอบอทักทายแทบทุกนาทีต่างกันแต่ดีต่างกันก็สู่มือนี้คำว่าคือหอดเคยมีบัดนี้บ่เคยได้ ฟัง เป็นช่วงห่างแล้วล่ะความหวังของอายกับอุ่นเป็นช่วงห่างแล้วล่ะความหวังของอายกับอุ่นมันทารุณหัวใจกับอายที่ถามเจ้าได้บ่นอยังอักอายบ่มาขอสบตาถามข่าวช่วยบอกเบาว่าเจ้ายังฮักอายบ่ เว้าให้ฟังโลดหากมีไผเข้ามาติดต่อเหตุผลเพียงพออายพร้อมที่ยอมหลีกไกล อายบ่ติดใจเรื่องมีไผเข้ามาฮักเจ้า มันเรื่องของเขาอายคงบอกหัวก้าวกายแต่ที่กังวลคือจากหูเจ้าคิดจังได้เมื่อเขามาไกลถามใจยังหักอายบ่ คนรอมันเจ็บเด้อเจ้าคนรอมันเจ็บเด้อเจ้าความเหงานั้นบักรามีใดถ้าเจ้าเห็นแก่ ชีวิตอายก็ให้ซอยคำว่าจังจังสัญญาอายหัวใจเปลี่ยนไปแล้ว บอก ยังฮักอาย บอกในวัน นี้ ครับขอบคุณหลายครับ
พระเอกนุ่มยอดกตัญญูพี่น้อง นี่คือคุณเอกคำดีพ้นลำครับขอบฟ้าสู่พี่น้องในช่วงนี้ ไหลลงที่หน้าห้านครับ
สวัสดีครับ ลงมาสาวนาหานใจอายสั่นอยู่บนเวที พอคำคืนนี้ถึงฟอนถึงเขินถึงอาย มาตกหลุมหา จังจังแล้วเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องด้วยทางกรลำใจมันยำมันยามน้ำเธอหอมหอมไอดีร้ายไอพร้อมจะเขียนให้ส่งถึงลำซึ่งซึ่งเกี่ยวกายบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พี่จาละนากาย หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามเจ้ามีคนใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ยังหวังก็อยากไปถามจอจอเออจอจอสิพ่อได้บ่ละเธอจ้างแจ็คเกอร์ไปสู่คอยคอยเหงาจักสิลำก่อนได้จังสิเป็นแฟนน้อง ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยสวยหมอลำไม่รวยแต่ฮักมันคงเหนียวแน่น ให้ไผ ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแมนแมนฝากรักส่งให้คนดีใจอ้ายหลงเพราะคนส่งสายตาเสือ พยายามจะลงเวที อย่าลืมอ้ายเด้อนัดเจอในสามนาที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนะ น้ำลงน้ำลงหานตาหวานสู่พี่หลังเวทีอยากพ่ออดพอได้ใจตาม ตอบย้ำย้ำเอ้ยย้ำย้ำหากบ่แม่นแฟนไผ ฝากแน่เด้อหัวใจ ที่หล่นลง อยู่ตรงน้องเด้อ
สัวๆต้อนรับสองมะนาวผู้นำทีมงานในพี่น้องครับ
ครับขอบคุณเลยล่ะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีตลอดไปเด้อ สาธุเทวดาฟ้าดินจงเป็นพยานแต่สำหรับผู้ใดบ่ตกก็ขอให้เบิดสมรรถภาพทางเพศตลอดชีวิตเด้อ
โอ้
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณครับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนนะครับที่ตั้งอกตั้งใจนะครับออกจากห้องออกจากบ้านออกที่จากที่อยู่อาศัยมาให้แรงเชียร์แรงใจครับระเบียบวาทะศิลป์ถึงฝนสิตกละทางกับผ้ากันยังมาอยู่
ครับนะครับ
อ๋อได้เลยครับผมขอบได้ครับขอบคุณหลายๆครับ
เป็นมือแรกนะครับที่พี่น้องหยุดยาวและก็มาทำงานนะคนนี้มารับ มารับปัจจัยปัจจัยหน้าเวทีมารับปัจจัยตัว
โอ้ คำคำแมนมาวางก่อนก่อนนี่จักสองมือเนาะ
ครับครับครับ
พี่น้องก็คือสิหลายอยู่มื้อนี้บัดมาถือมือทำงานมือแรก
ครับพ่อเอะพ่อเอะพ่อเอะมารับตังค์ครับครับ
แล้วก็ฝนตกค่ำละทางเลยเฮ็ดให้พี่น้องมาบ่ค่อยสะดวกบางคนกำลังสิออกจากบ้านมาก็โทรมาถามว่าฝนเศร้าไปว่าสั่นครับกะบางคนก็บ่กล้าเอ้า <laughs> ปิวแล้ว
ห่างเหินจากสถานที่แห่งนี้ไปโดนพอสมควรพี่น้องนะครับส่วนมาที่งานสีแถวเล่นแถวรอบในนะครับแล้วก็มาเจอกันมาช่วงฤดูฝนพอดีอ่ะถึงจะได้ก็ตามแต่ความมาความเพื่อความมาความแพงนะครับที่ทีมงานระเบียบวาทศิลป์มีกับพี่น้องชาวอีสานเอายังคือเก่านะครับผม และก็เมื่อนี้นะครับขอออกตัวหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าออกงานมาตั้งแต่หนึ่งตุลาพี่น้องประมาณย่างเขาเดือนที่เก้าแล้วนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะสุดส้ม ไปพอสมควรอ่ะบุญคุณพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องกับบ่มีระเบียบวาทศิลป์แต่ก็ตามแต่พี่น้องดีบ่ดีมื่อนี้ก็ถือระว่าระเบียบวาทศิลป์เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องชาวอีสานที่มาทำงานในนวนครแห่งนี้ก็แล้วกันนะครับปีหน้าฟ้าไม่เอากันไหมพี่น้องอีกประมาณบ่ปันวันสิบกว่ามือนะครับวันที่ยี่สิบสามเป็นวันสุดท้ายสำหรับฤดูกาลนี้ที่ทีมงานเสด็จปิดฤดูกาลเพื่อพักปรับปรุงผลงานการแสดง มารับใส่พี่น้องต้อนรับพี่น้องในเทศกาลออกพรรษาหรืองานกฐินนะครับผม และก็มืออื่นจะลืมเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นอีกเมื่อหนึ่งนะครับทีมงานออกมาเที่ยวนี้ สีมีโอกาสวนเวียนเข้ามาในกรุงเทพอีกสองเที่ยวนะครับ มืออื่นพอกันอยู่หมอชิตสองหวังว่าฝนคงสิบ่ตก และสิ่งสำคัญวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับสถานที่แห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่อนุเคราะห์ให้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเพื่อ ร่วมสนุกกับพี่น้อง ชาวอีสานในเขตนวนครและพี่น้องใกล้เคียงนะครับผม
ครับผมมาอาช่วงนี้อาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงบ่ว่าจะเป็นอ่าชุดการแสดงบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์อาจจะบ่สมบูรณ์เพราะว่าก็คือบักม่วงนั่นล่ะกำลังสิไหว้พี่น้องนะครับ
ล้นขวนล้นขวน
ครับอ่าอีกเมื่อกี้มือทีมงานระเบียบศิลป์กสีอ่าปิดวงแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องกันแล้วกันนะครับ วันที่ยี่สิบสามวันศุกร์ที่ยี่สิบสามครับพากันไปแรงใจนะเด้อพี่น้องเด้ออยู่ลานมูลมั่งบ้านพักหมอลำระเบียบวาทศิลป์
ล่างามไปเลยสองสามมือ
พี่น้องไปพี่ได้สองต่อเลย
ได้แบบไหนพอ
เอ้าไปได้เบิ่งระเบียบวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปฐมยี่สิบห้าผู้ใดใจเกินร้อยบ่
โอ้ บ่แน่ใจครับยี่สิบห้าเมื่อไหร่
เออยี่สิบห้าใจเกินร้อยยี่สิบห้าใจเกินร้อย
วันนี้ปิดแล้วมือเปิดเมื่อไหร่ไปเพิ่นถามล่วงหน้าสิได้ล้างงานถ่าว่าสั้นพอ
ภายในเดือนตุลาเมื่อเปิด
ครับเดี๋ยวให้ประชุมกันเมื่อก่อนว่า
ครับ
สิเอามือใดดีนะครับผมจังไดก็ต้องขอบคุณขอบคุณความมาความแพงที่พี่น้องมีให้นะครับ ถึงสิอ่าพี่น้องบางคนเบิ้งหลายเทื่อแล้วเด้
ครับ
ครับแต่ว่าบางคนกับของก็มากับมีเอาซ้ำนี่หนึ่งตีระเบียบวาทศิลป์จังสี่กับมีน่ะนะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอออกโตนะครับ อาจสิว่าสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าปีหน้าพี่น้องก็อย่าลืมนะครับให้การสนับสนุนกับระเบียบวาทศิลป์จังสี่ตลอดไปคือเก่าเด้อ
คุณแม็กพี่น้องสอบถามมาหลายว่าห้าเทียเบื่อการเบื่องานในกรุงเทพจากเป็นนักร้องจากเป็นศิลปินจากออดิชั่นเพลง
ครับ
ได้บ่เพิ่นว่า
ได้ครับยังรับสมัครคือเก้าแดนเซอร์นะครับว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหมอลำผู้ใดมีความสามารถนะครับพี่น้องสมัครได้นะครับค่าแห้งผลขึ้นถามใจซ้ำกันนะครับเริ่มต้นห้าร้อยบาทนะครับค่าแรง
ตอน
แล้วก็แล้วก็ความสามารถ
มาตรฐาน ครับ
อายุการทำงาน
ครับ
ความขยันนำหลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับ
ครับ แมนครับเอาพี่น้องผู้ใดสนใจทั้งนี้การติดต่อสอบถามหรือว่าสมัครกันได้นะครับ
ครับผมเอาขอเสียงคนมักมวนหน่อยเร็ว ครับจังไหนก็อยู่ให้กำลังใจกันจนว่าวินาทีสุดท้ายแล้วพี่น้องมือนี้เบิ้งบ่จูใจมือนกับตีตามไปแรงใจครับระเบียบศิลป์อีกมือหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวที่ใส่กับมือน
คิดไม่ออกบอกหมอชิดสองครับ
มือฮื้อได้ป่ะนี่
เมื่อนี่นาสิไปแถวเพชรเกษมนะครับอยู่แถวเพชรเกษมบางแค
แล้วครับวันที่เก้าโอ้ที่แปดหรือเก้าเก้าก็ที่ย้อนมาแถว
เก้าครับพ่อ ตลาดกินซ่าลังสิตนะครับอันนี้คือ
แถวรังสิตและกินซ่านะครับ
ครับ
พื้นที่ในรอบนี้นะครับแต่ว่ารอบหน้าเป็นรอบส่งท้ายแต่ว่ายี่สิบเอ็ดนี่เป็นมือปิดวงในภาคกลาง
ครับผม ครับ
นะครับนั่นคือตลาดหมอชิดสองเพื่อไปร่วมปิดวงนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับไปปิดฤดูกาลในภาคกลางที่นั่นนะครับยี่สิบสามไปปิดอยู่ที่ลานมุ่นมังสาวัตถีนะครับเอาพี่น้องช่วงนี้ฟังจากสองศิลปินวัยรุ่นหนุ่มๆรอๆเต้ยพี่น้องฟังกันแล้วกันช่วงนี้ครับ
เอา ครับผม ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว โอ้โสดหลายอยู่หมดเลย เอา ยาวไป เอาเอาซ้ายแห้งซ้ายแอวแห้ง ลงหากำงอนจึงรู้มาก่อนว่าน้องมีผัวปักจิตปักใจฮักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือน แขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวยานถือปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าให้สัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ทิมดอกนา หลงหักเมีย จำต้องคืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดานให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าให้สร้างน้องเป็นแม่ห้างอายกะเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยว่าโอ้ยินดีฮักเขาแม้นเจ้าเคยมีผู้ เดี๋ยวขอเสียงคนโสดได้แล้ว อ้าวผู้ชายร้องซอยกันดังๆเด้อผู้ชายเด้อ หลงหักเมียน โอ้ ผู้ชายบ่ดังปานไหน
ว่าย
ผู้ชายเบิดพลังแล้ววันนี้ขอเสียงผู้หญิงเด้อเอาผู้หญิงเสียงดังๆ ดังไปฮอดสมุทรปราการไปเลยเด้อ
เสียงผู้หญิงแล้ว
เปลี่ยนจากเมียเป็นผัวเด้อเปลี่ยนจากเมียเป็นผัวหนึ่งสองสามหลงมักผัว จำต้องคืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ใน ใจยามคิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
เอาเดาจักน้อยอาจารย์ออก
ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิเป็นอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเฮสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยว่าโอ้ยินดีฮักเอาแม้เจ้าเคยมีผู้
ยาวไปยาวไป หัวหน้าเปียว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์พ้นลำบอกครับพี่น้องครับ เอาเอิญสั่งนอ
เบิ่งจางปังป่า ปังปายทางอีสาน หอตาหวานแฟนนายอยู่บ้านนา ป่านี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามอยู่ในป่า ห้องหวนอยู่เถิง แนมคนทำย้อย
เอวมา
ย่อย ยามแล น้องทำแดงคือสิปลุก ไปสับสน ทางโบราณอายอีกบ่โดน จะกลับมาหน้ายามมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจอ คือนางคิดฮอดพี่ บ่จะจากไกลนี้น้องพี่เปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวมา นั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเงา เลี้ยงลา น้ำตา ไหลส่วนหัวใจอยากอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นไกล ตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอาย
โยกหน่อยแล้ววัยรุ่นโยกหน่อยแล้ว พอตกแล้วพอจันขึ้นแล้ว
นั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเงา
เอวมาเอวมา
ลา น้ำตา ไหลส่วนหัวใจอยากอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นไกล ตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลื ออายเด้อ
ซัวๆจังหวะนี้พี่น้องคร
ขัอบคุณหลาย
บ
ๆ ครับ โอ้ให้พี่น้อง